นักมวยทั้งคู่แล้วก็กรรมการครับ นี่ครับกรรมการเพื่อนเวทีครับกรรมการไพฑูรย์กลบกลางครับ
ไปแนะนำทางฝั่งของผู้ท้าชิงก่อนนะครับ ทางมุมน้ำเงิน ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดอุดรธานีครับชนะมา ห้าสิบ แพ้ ยี่สิบสอง ฉายาเนี่ยเดอะเคอร์ฟิวนะครับหรือว่าภาษาไทยก็ซ้ายเคอร์ฟิวนี่แหละครับ เพราะว่าคุณลูกพี่เขาชื่อเสี่ยฟิวด้วยนะครับก็เป็นปัจจุบันเนี่ยเป็นแชมป์ของ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ครับในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวท อดีตนักชก ดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็เคยเป็นรองยอดมวยนะครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยครับ แต่ว่าเก็บประวัติเนี่ย สุดยอดเหมือนกันครับ นี่ครับซ้ายเคอร์ฟิวนะครับเพชรศิลาวออุรชาก็คล้องกับลูกพี่เขาด้วยนะครับเสี่ยฟิว
มาดูในมุมของแชมป์กันบ้างครับ นักชกดาวดังจากศึกเกียรติเพชรครับก็ชกมาหกสิบชนะหกสิบห้าครั้งนะครับ แพ้ยี่สิบเอ็ดนะครับไม่เคยเสมอครับนักชกจากสุรินทร์ครับ เปลี่ยนมาใช้ชื่อนี้แล้วเหมือนว่าถูกโฉลกครับ นี่ครับ เป็นแชมป์ของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินคนปัจจุบันครับอดีตแชมป์ช่องเจ็ดสีครับซุปเปอร์แบนตัมเวทครับ แล้วก็เจอกับดีเซลเล็กเพชรศิลาคมเพชรเจอมาหมดแล้วครับนักชกเบอร์ต้นๆครับในรุ่นนี้ครับ เพชรสมานสอสมานกาเมน
กองเชียร์ก็เยอะเหมือนกันนะครับ สมานนี่ก็ซ้อมอยู่ปอพินพัฒน์ครับ อยู่ กรุงเทพทั้งทั้งสองค่ายเลยนะครับ ส่วน วอลรชาเนี่ยอยู่แถวสวนหลวงรเก้า ศรีนครินทร์ครับ มาครับห้ายกนะครับคู่นี้ ศึกการป้องกันแชมป์ในรุ่นซุปเปอร์แบนตัมเวท
เดินเข้าหาครับเพชรศิลา บอกว่าไฟก่อนเนี่ยจะเก็บประสบการณ์มาครับไม่ให้ผิดพลาดซ้ำสองครับ เตะซ้ายไปซ้ายคืนถีบไปก่อนครับเพชรสมาน ดูครับมั่นใจเหมือนกันครับเพชรศิลาครับ เตะขวาวัดระยะไปก่อนครับซ้ายหลุดครับทางด้านเพชรสมานถีบไปก่อน ขยับแข้งขวาและซ้ายครับเตะไปที่ขาของเพชรศิลาครับถีบขึ้นมาครับ ค่อยๆกระชับเข้าไปครับเตะซ้ายครับสกัดไม่ให้เดินเข้าหาครับหมัดซ้ายครับกระแทกไปครับเพชรศิลา เพชรตัดเพชรครับชื่อนำด้วยเพชรทั้งคู่ครับแทงเข่าซ้ายเตะซ้ายขึ้นไปครับยกขึ้นมากันได้
ยังคมเหมือนเดิมนะครับแข้งของทั้งคู่ เดินเข้าหาครับทางด้านเพชรศิลาเหมือนไฟต์ก่อนนะฮะโอ้ยแม่หมัด เข้าซอกคอครับหมัดของทางด้านเพชรสมาน โอ้เริ่มจะโชว์เขี้ยวเล็บกันแล้วครับในยกแรก ขยับเดินเข้าไปครับ ต้องดีทุกยกมาแต่โดนเข้าที่กระจับนะครับ กรรมการก็บอกว่าไม่ฟาวแต่ว่าก็ให้โอกาสนิดนึงครับส่วนเพชรสมานก็ขอโทษน้อง
อืมนี่ครับแล้วก็ให้ โอกาสของเพชรศิลานี่จัดระเบียบให้ชัดเจนก่อนครับแล้วค่อยกลับมาสู้กันใหม่ครับ ซ้ายไปครับ ซ้ายกับซ้ายครับคู่นี้ครับ หมัดซ้ายอีกทีหนึ่งครับซ้ายคืนมา เดินเข้าหาครับเตะขวาไปต่อยลำตัวครับต่อยครับยังไม่โดนครับเข่าขึ้นไป แล้วดูจังหวะขวางแล้วแทงครับ วงในของทางด้านเพชรสมานครับแล้วก็รวบไปเลย
โอ้ที่สังเกตเห็นนี่คือความเร็วของเพชรสมานนี่ยังไม่มีตกเลยนะครับ จังหวะวางแข้งซ้ายต่อยซ้ายครับส่วนเพชรศิลาเอาแล้วครับแข้งซ้ายมาครับ แล้วก็ดูร่างกายเนี่ยหัวไหล่เนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับดูจะเตรียมหมัดมานะครับไฟนี้ ก็เนี่ยครับมีหมัดตัดลำตัวเมื่อสักครู่ที่เห็นนะฮะ ยิงหมัดขวาเข้าไปเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรศิลา ไม่ใช่ว่าหุ่นผอมแล้วนะครับเอาแล้วครับประสานแข้งนะครับซ้ายเจอซ้าย วงในมาครับแหม โอ้โหดูยากครับคู่นี้
ยังใกล้เคียงกันอยู่ครับ ขยับเดินครับ ซ้ายไปครับแล้วก็ถีบขวาครับ ขยับเตะขวามา ซ้ายไปต่อยลำตัวครับ พยายามจะรวบมีศอกด้วยครับเข่าวงใน ดูครับ วงในสอดแขนแล้วตีครับคนละทีครับแยกออกก่อน
น่าสนใจนะครับจังหวะ ต่อยท้องของเพชรศิลานะครับ ดูจะมีการเตรียมในเรื่องของ พลังกำปั้นมาครับไฟนี้แข้งซ้ายไปครับ แต่ว่าความเร็วความเร็วนี่แหละครับแหม จังหวะดีดแข้งซ้ายหลอกแล้วเตะครับแหมสวยงามครับซ้ายขึ้นไปวงในมาอีกแล้วครับจับถึงตัวตีเข่าครับ ดันหน้าขวางกันแหมหาจังหวะอยู่ครับ ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการนี่ สงบศึกก่อนครับแยก
ออกยังไงครับคะแนนยกแรกครับหมดยกเรียบร้อยครับยกที่หนึ่ง
โอ้เรียกว่าถ้าแต้มออกเนี่ยมันก็ต้องเฉือนกันจริงๆอะครับ โอ้เพชรสมานก็ถือว่าความเร็วเนี่ยยังจัดจ้านเหมือนเดิมครับแต่ว่าเพชรศิลาเนี่ยที่น่าสนใจคือเพิ่มหมัดมานะครับ
ดูครับภาพช้าครับฮุกซ้ายเข้าซอกคอครับ ขยับหมัดซ้ายต่อยคืนทันควันครับเพชรศิลาครับต่อยลำตัวครับ ซ้ายไม่โดนแต่มีเข่าดักมาครับเพชรสมานครับหมัดซ้ายครับแล้วก็ซ้ายคืนครับ ทันกันครับอาวุธของทั้งคู่ครับหมัดซ้ายครับ เพชรสมานซ้ายคืนครับเพชรศิลา กลับมาลุยกันต่อครับคู่ ป้องกันแชมป์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ ช่วงพักยกเหลือบไปเห็นครับ โปรโมเตอร์ต้นสังกัดของทั้งสองฝ่ายครับทั้งเกียรติเพชรและก็ทั้งเพชรยินดีครับมาทั้งคู่เลยครับทั้งเสี่ยเดียและก็เสี่ยโบ๊ทครับ
ถือว่าเป็นความคึกคักนะครับเป็นความ ยิ่งใหญ่ของไฟต์นี้ครับ ยกแรกนี่เราเห็นกันไปแล้วครับว่า ไม่ได้ดูเชิงกันอย่างเดียวนะครับอาวุธนี่ออกกันด้วย ยกสองครับเดี๋ยวดูว่าเกมจะดำเนินไปอย่างไรต่อครับโอ้ยแม่มีหมัดมานะครับ โอ้อย่างที่บอกครับว่าเตรียมหมัดเนี่ยหมัดเทรนไปด้วยอานนท์อยู่ปลางครับ
เอาครับคะแนนยกแรกครับสิบต่อกันทั้งสามเสียงครับเป็นเพชรสมานออกนำไปก่อนครับ ซ้ายครับดักไว้ครับพยายามไล่ต่อยครับอ่ะแล้วจังหวะนี้เนี่ยแม่รวบลงไป ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาใหม่
โอ้นี่คือจำนวนวุฒิที่เข้าเป้านะครับแหมดูจากความเร็วครับสามสิบสามต่อสิบครั้งนะครับโอ้ถือว่าชัดเจนครับยกแรกเพชรสมานนี่ทำได้ดีครับเอาละครับแข้งนี่ยังเตะเข้าลำตัวอยู่นะครับ แต่ว่าทีมงานพี่เลี้ยงนี่บอกว่าเพชรศิลาต้องต้องออกก่อนแล้วครับคือต้องชิงทำก่อนนะครับยกนี้นี่เอาละครับเริ่มจะเร่งเครื่องมาอุ้ยมีศอกมีหมัดโอ้โดนหมัดแล้วก็นี่ครับโอ้คอมโบสวยเหมือนกัน
โอ้คืนไปทันควันเหมือนกันครับเอาครับศอกตั้งไว้ครับเพชรศิลาเหมือนว่าจะเน้นหมัดมากขึ้นครับ พยายามตีเข่าตีคืนครับตีคืนไปก่อนครับทางด้านเพชรสมานครับ แยกออกมาครับยังเดินเหมือนเดิมครับเพชรศิลา ขยับขยับยังไงดีครับซ้ายมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับ ซ้ายไปครับยกบังซ้ายมาอีกทีครับแต่ลำตัวแต่ต่อยคืนมาเข่าไปครับวงในตีคืนครับกดแขนพยายามกดแขนแล้วตีครับตีคืนไปก่อนครับทางด้านเพชรสมานครับ
โอ้เป็นสมานเวลาตั้งรับก็ถือว่าอาวุธเนี่ยยังออกได้เข้าเป้านะครับดูครับแข้งขวาฉากออกไปแต่ว่าเพชรศิลานี่เน้นลำตัวครับโอ้เจอเข่าเสียบแข้งซ้ายแล้วหมัดหมัดแล้วแข้งซ้ายอีกทีครับโอ้โห แหมช็อตนี้นี่สวยครับไม่สนแล้วครับตอนนี้เพชรศิลา แหมความว่าเป็นมวยฝีมือเนี่ยทิ้งไว้ที่ค่ายแล้วครับ โอ้เดินบุกต่อยหมัดเลยครับแล้วเน้นที่ลำตัวด้วยนะครับ
โอ้นี่ครับพยายามเร่งครับทางด้านเพชรศิลาครับส่วนเพชรสมานก็อยู่ในเกมรับโดนตัดล้มล้มลงไปครับ ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมา ซ้ายไปครับเป็นจังหวะเตะกวาดยังไงก็ไม่ฟาวครับเมื่อสักครู่ครับเพชรศิลา ขยับโอ้ยศอกซ้ายครับต่อยลำตัวครับต้องต้องเกาะไว้ก่อนครับเตะซ้ายมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งซ้ายครับแต่เหมือนกรรมการจะห้ามไม่ขาดครับตีเข่าไว้ก่อนครับต่อยครับต่อยลำตัวผลักเอาไว้ก่อนครับแต่คู่นี้นี่ชิงจังหวะกันมันเหลือเกิน
มาแล้วครับแม่จังหวะต่อยหมัดของเพชรศิลาพยายามจะล้วงท้องครับเข่าซ้ายนี่เสียบไป เด้งมาเด้งแล้วเสียบครับ หาจังหวะโอ้โหเพชรศิลาจากที่โดนเตะล้มไปเนี่ยก็เป็นเพชรสมานที่เดินเข้าหาเลยนะครับ เรียกว่าจะชิงตรงนี้ครับแม่แต่ว่าถ้าเดินไม่ติดนี่ครับแข้งซ้ายมายกแล้วโอ้แข้งครับโอ้ขาเชือกไปเลยครับ
โอ้นี่ครับช็อตนี้ครับลูกเก๋าเลยครับ เตะซ้ายแล้วก็ยันยัดเข่าไปต่อครับเข่าดักไว้ครับต่อยลำตัวต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวครับเน้นลำตัวครับแต่ได้เพชรศิลาโดนศอกเข้าไปครับ ลำตัวเหมือนจะมีปัญหาเหมือนกันครับแต่นั่นเพชรสมานครับ ตั้งไว้ก่อนตีซ้ายครับเดินต่อ ขยับมาซ้ายไปต่อยลำตัวครับโอ้นี่คือเปิดชายโครงให้เตะเพื่อที่จะต่อยคืนเลยครับ
โอ้เรียกว่าเป็นแผนแบบ ใช้ร่างกายเนี่ยบดกันเลยนะครับ เรียกว่าใครสดกว่าครับนี่ครับแข้งซ้ายโดนหมัดหล่นไปแล้วครับโดนนับไปแล้วครับทางด้านเพชรสมานครับโอ้เจอหมัดซ้ายของเพชรศิลาเข้าไปโอ้ไม่ลุกเลยครับแบบนี้ลุกไหมครับทันไหมครับ ไม่ไม่ทันครับเรียบร้อยเลย
โอ้ นี่ครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้จะโพสสะใจครับขึ้นบนเวทีเลยครับ โอ้นี่ครับ แม่น่าจะมาจากผลพวงการเล่นลำตัวครับ โอ้แล้วนี่ครับโดนหมัดซ้ายหล่นลงไปครับ จบเลยครับโอ้โหนี่ยังมึนอยู่เลยครับยังงงอยู่เลยครับ แน่นอนครับแบบนี้นี่สามแสนห้าแตกครับ
โอ้เหลือเชื่อจริงๆนะครับว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่สังเกตดูครับว่าดูร่างกายรูปร่างของเพชรศิลาเนี่ยหนาขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มจะเน้นต่อยหมัดตัดลำตัวตั้งแต่ช่วงยกหนึ่งครับ แต่ว่ามาสำลิดผลด้วยต่อยหน้านะครับโอ้ประวัติศาสตร์ ยังไม่ได้ถูกจารึกนะครับกับการที่ป้องกันแชมป์มากที่สุดนะครับในรุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทครับ โอ้แล้วแชมป์ไร้เทียมทานอย่างเพชรสมานครับกลับกลายเป็นพลาดให้กับเพชรศิลานะครับโอ้โห กระชากแชมป์ไปแบบพลิกความคาดหมายนะไม่มีใครคิดนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยจะจะทำได้แล้วก็จะจะชนะแบบน็อกด้วยครับ โอ้นี่เสี่ยฟิวมาแล้วครับโอ้นี่ร้องไห้ครับเสี่ยฟิว แหมเส้นนี้นี่ถือว่าไขว่คว้ามานานครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับจังหวะซ้ายครับอัดไปแล้วนี่ครับหมัดซ้ายครับ จังหวะซ้ายคือเหมือนก็แกก็เปิดให้ อย่างที่เห็นเลยก็คือเปิดให้เตะเลยครับเพื่อที่จะต่อยคืนครับ นี่ครับพอเตะแล้วกาดมันหล่นครับหล่นแล้วก็นี่ครับหมัดซ้ายครับ ดูครับ โอ้ยนี่ครับโดนหน้าหล่นลงไปครับจริงโดนลำตัวเนี่ยทำท่าจุกหลายทีแล้วนะครับ อ่าดูครับ ช็อตฮุกซ้ายครับหัวเข้าไปครับเต็มปลายคางครับ อ่าล้มแล้วไม่ลุกเลยครับทางด้านเพชรสมานครับ
โอ้โหนี่เสียโบ๊ทครับกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วฮะโอ้
Ladies and gentlemen, from Rajadamnern Stadium World Championship, we would like to introduce the President of R W S and Board Director of Rajadamnern Stadium, Mister Bank Tian Chai Pisit Vuttinan.
เอาละครับเราได้แชมป์คนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีคุณแบงค์เทียนชัย พิสิทธิ์วุฒินันท์นะครับ ประธานกรรมการฝ่ายบริหารของสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับมาให้เกียรติมอบเข็มขัดกับแชมป์คนใหม่
Two minutes and fifty-nine
สองนาทีห้าสิบเก้าวิเลยนะครับโอ้จังหวะที่กรรมการโบกมือ โอ้จบพอดีครับเกือบหมดยกอยู่แล้วครับ นี่ครับแชมป์คนใหม่จากจังหวัดอุดรธานีครับ โอ้โห นี่ครับชูมือไปที่ เพชรศิลาวออุรชาครับ ซ้ายเคอร์ฟิวทำงานครับวันนี้ปกติในซ้ายเคอร์ฟิวจะเป็นแข้งนะครับแต่ว่าวันนี้นี่หมัดครับ โอ้กระชากแชมป์ซุปเปอร์แบนตัมเวทสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินไปได้แบบเหลือเชื่อครับแล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆ
โอ้ต้องบอกว่าการปรับแผนครับ เพื่อที่จะมาเอาคืนไฟต์นี้โดยเฉพาะแล้วก็ทำได้สำเร็จจริงๆครับ
แล้วก็ที่สำคัญครับเงินรางวัลพิเศษอยู่ในกระเป๋าแน่ๆแล้วครับ สามแสนห้าหมื่น บาทครับนี่ครับ รับไปเลยครับได้แชมป์ได้เงินแสนกลับบ้านครับทางด้านเพชรศิลา โอ้โหยอดเยี่ยมครับเดี๋ยวมีบทสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
Here with the new champion.